วูวูวูมึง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 นี่สร้างสร้างสร้าง วู วูตาข่างเลยวะอ่อน ย่านนะ หันหลังให้ วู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 ย่าน
วายวายจับเราแต่ว่า
จับไว้เลย จับไว้มึง
วาย
เฮ้ยลูกหลานพยานทางบ่ จับไว้มึงจับไว้มึง ว้ายถึกใจหัวให้ลาจับเน่ว้าย จับไอ้เน่เว้ยเว้ยเว้ย เอาเอ้ยไปตีน้องกันว่านี่ไหม สวัสดีครับ ตอนนี้ทางเราก็มีเสื้อมาจำหน่าย สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่เพจพิมพ์ว่าบัวบาน เอฟ ซี ที่ Facebook บัวบาน เอฟ ซี มีสินค้าต่างๆให้เลือกมากมาย อย่าลืมไปอุดหนุนบัวบานด้วยนะครับ เออ ที่สำคัญนะครับ คือซื้อข้าว ซีดีแลก
ไม่ได้กินซีรีส์แหละไม่ได้กินข้าวต้ม
ให้พ่อกินได้เด้อข้าวซีแลกพ่อมากินข้าวซีแลก
ไปอุ้มทะ
แม่ไปซื้อข้าวให้เขากินอยู่ลูก แม่ไปซื้อข้าวซีแลกอยู่ อ่ะขับรถ ขับรถบึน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  เออบีบแต่เฮ้ยไปบีบแต่ลูกเขาจะดงหู บูบ้าข้างดงหูลูก ยืนนะครับจงอางยืนแล้ว ช้างตัวนี้ตกมันแล้วครับพี่น้อง อ้ายเดี๋ยวเขาทำไมชอบทุบทำลายล้างเหลือเกิน ไหนบอกพ่อมาสิทำไมชอบทุบทำลายล้างเขาลูก อ้ายบัวบานบ้ากล้อง บัวบานบ้ากล้อง เอ๊ะ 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 โอ้ยไปก่อน
สมุนไพรที่เราได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ
บัวบาน ใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้ว
ที่นำมารวมกันไว้ในผลิตภัณฑ์นาโอมีครับ
อะไรเมาหลด
ใกล้ฮอดลูกใกล้ฮอดแล้ว
นาโอ ดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักนะครับ วันนี้กับนาโอมีครับเรื่องราวดีๆในช่วงนี้ที่
อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับถึงบัวบาน ถึงแล้ววัดป่าอาเจียง
อ่า อ่า
เห็นสร้างว่าอะไรเห็นสร้างบ่
อืมอืม
อ่า
อืมอืม
เห็นสร้างบ่
คนป่าบดุอู้อู้นะ
อู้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 มึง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 นี่สร้างสร้างสร้าง อู้ อู้ตาข่างเลยวะอ่อน ย่านนะ หันหลังให้อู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 ้ย่าน สร้างสร้างสร้างใช่ไหมน่ะ นี่แม่สร้างแม่
ได้วะ
เออเนี่ยมอยู่เนี่ยมอยู่ตัวอย่างวะ ตัวอย่างวะ
มันนิ่งว่าไดตัวนี้ล่ะพอเห็นแบบเราจะไปเบิ่งตัวจังดัง
อืม คือมองอยู่นะครับมองอยู่
ก็ไม่เอา อย่าไปเลยมาหน่อยมาหน่อย
ตอนนี้ถึงทางโค้งนะครับ
มาหน่อย
วัดป่าเจียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา
อ่า นี่ไงมาน้อยอยู่อยู่บริเวณนี้แหละ แต่ว่ามันมีรถ ผ่านถนนอะ
รถผ่าน
เอาคือผ่านถนนเหรอ
ไม่รู้
เราเรียกว่าอะไรครับบ้านผมก็เรียกว่ารถผ่านนะผ่านถนน คือมันเหมือนรถรถไถอะแต่มันจะเป็น สีคันสีเหลืองใหญ่อะ
เห็นไหม
เนี่ยไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นเลย เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
มันออกจากตรงนี้แล้วแหละเพราะมันเสียงดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเสกอิลีมาดูนะครับ
เฮ้ยก็บักแต่ท่านี่ไหม
ใกล้ถึงแล้วนะครับ หลังคาเขียวอยู่ข้างหน้า
บูบู อะบูบู
อาฟิฟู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  ชื่ออะไรครับ ชื่ออาฟิฟูฟูฟูไหมเหมือนในคลิปอะ ชื่อโคตรยาวเลย ถึงแล้วลูกถึงพี่แล้วนะ ตื่นเต้นไหมถึงพี่แล้วลูก ไก่เอ้ย
ไม่ได้รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรหรอครับ
พูดตั้งแต่เรียน
อืมรู้เรื่องเดียวว่าจะเล่น
เฮ้ยตัวยังไง
เดี๋ยวบัวตูมบัวลอยก็จะ มาจัดการอีก
ตัวอะไรดำๆ
เฮ้ยเราไม่เห็นตั้งเสกอีลีวะ เฮ้ย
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 อุ้ย
สร้าง
อุ้ย
เห็นสร้างบอ
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ยงงงงเลยวะ เห็นสร้างวะลูก เออเลยวะ
เป็นหนัง
ทำหน้างง
ตัวยังไง
อ้าว นี่มันร่างจริงนี่วะ ร่างจริงนี่ร่างแยก
ให้เสือบอก
มันมาแล้วว่ะ
อืม
เอาชื่อ เอาหัวเบิ่ง
อืม
หัวขึ้นในคลิปเบิ่งมันคือหัวดี
งง
เอาหัวเบิ่ง มาพ่ออีหยังนี่เอาหัวเบิ่งแล้วแล้ว เอาหัวเบิ่งพันในคลิปมันคือหัวอัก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 แต่ว่า เอาหัวเบิ่งงงบ่เคยเห็น
งง
งง ไป อายิ้มเนี่ยดิล่ะ
โอเคสั่ง
อายิ้มเบิ่ง อายิ้มก่อน
โอเคนะ
อันแปลกใจ
เออ
เออแปลกใจ
แปลกหน้าอยู่ อายิ้มก่อนแล้วแล้วอุ้ยนั่งหยังยังสั่นหลังสิงอมานั่งหยังยังสั่น ฮะ
อุ่นไปถึงคะแนนเพื่อนเขาคุณเสีย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เพื่อน อุ้ย เรียนไล่ อุ้ย อุ้ย
เอาเลยครับต้องไปหาที่ให้บุญก่อน
อุ้ยย่าน
เขามาวะ
ย่านคนย่าน
ผมเป็นหยังบ่เฮ็ด
คนย่าน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยลูก
อุ้ย
อุ้ย มามาเขามา
มันสิถูกป่ะนี่
บ่ถือก็เป็นหยัง ย่านบ่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบว่าแบบว่า นี่เขามาทางนี้เขามาทางนี้ ถอย ถอย เขามานี่ เอาคือพาดูเขามาล่ะ
บ่
มาจับสางก่อนเดี๋ยวบึงสางก่อน
เจ็บไฟบุญสอนน้ำลายใส่
เดี๋ยวเอามันเกี่ยวให้สางก่อน
มันเป็นอย่างไร
มานี่มานี่
ฮะ
พาลูกมานี่ก่อน อ่ะจับบายมึง
ว้ายว้าย
วิ่งวิ่ง
จับเร็วจังวะ
จับไว้เลย จับไว้มึง
ว้าย
เอ้
ว้าย
ยลูกหลานพยานสร้างบ่มาสร้างหน่อยดิเขา
พี่ขาไหม
ไปไปไปยังกระดิกบ่ให้ไปบ่ จับไว้มึงจับไว้มึง
ว้าย
เย้ยถึกใจ ไปจับอ้ายเนาะไปหาผีบัวบานเนาะ
อ้ายไม่ได้ตัวน้อย
นี่มาหาอ้ายมานี่มา นี่
ดม
มานี่มานี่มาใกล้ไปยังดอกเขาอยู่น้ำ
ดม ดม ดม
มาจับได้บัวบานเนาะมามามานี่มา นี่เออมามามา
เฮ้ย
มาเร็วมา
เฮ้ย
จับได้อ้ายเร็ว ไอ้บัวให้ลาจับเน
มาตัวผุน
่ มาแม่ มายืนข้างเขานี่ ไอ้บัวให้ลาจับเน่ว้าย
เฮ้ย
จับไอ้แล
เฮ้ย้
วเว้ยเว้ยว้าย
จับดาบ เฮ้ย
เอาไปเอ้ยไปตีน้องกันวะนี่แม่
เฮ้ย
ไปตีน้องกันยังไงนี่แม่
เฮ้ย
อืม อืม
จับดาบ
จับได้ไอ้เดี๋ยวบ่
จากยังวางก็ตีได้วะ
เออ
จากอันนี้ก็ตีดีแท้
ไอ้บัวคือโหดร้ายแท้ เอามานี่นี่มาจับหัวไอ้บัวแล้วมานี่มา มานี่มา เอาเร็วเร็วมา มาจับหัวไอ้บัวแล้วมามามา มาลูกหลานมาเร็ว
ไปหรอกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ย่านแล้ว
หืม
ย่านแล้ว
ใจเฮ็ดหยัง
แม่นี่แหละย่าน
เออมันต้องย่าน
อ่ะ
เป็นไงลูกหลา หาเห็นน้องเป็นยังไง เอาหอมแก้มน้องเบิ้ง
ไม่ได้
เอาไม้ไก่เบิ้ง
มันจะกินมือไม่ได้ ต้องตัวใหญ่ว่ะ
<laughs> มักตัวใหญ่บ่
เฮ้ย
เอ้ย
เว้ย
เฮ้ยวิวิมักมักแม่ไพ่บูน่ะ
ว้าย
ว้ายว้ายว้ายน้ำลายถือเขา
ทำลาย ถือบ่
เขาเห็นหนาขึ้นเลยน้ำลายถือเขาเลย
ถือบ่ เตะ
ดำหน่อย
เตะ ไปไปไปหลังมือกัน
เอาโอเคครับเดี๋ยวพาเข้าสำนักก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบัวบานด้วยนะครับ สวัสดีครับ